ไปคุยกับนายแพทย์ฉัตรดนัยพันอุดมศัลยแพทย์เฉพาะทางด้านกระดูกสะโพกและข้อเข่าศูนย์กล้ามเนื้อกระดูกและข้อนวเวชไปทักทายกันสวัสดีค่ะอาจารย์หมอคะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะที่กรุณาให้เกียรติรายการนะคะ
ยินดีครับ
ค่ะอยากคุยเรื่องนี้ค่ะเรื่องการเปลี่ยนเข่าในผู้สูงอายุอะนะคะก่อนที่เราจะไปถึงการเปลี่ยนเข่าเนี่ยถามว่า บางครั้งเนี่ยเราเห็นผู้สูงอายุเวลาเดินขอโทษนะคะด้วยความเคารพ เหมือนเดินไม่ค่อย ถนัดนะคะ คือโยกซ้ายทีโยกขวาทีอะไรแบบนั้นนะ แล้วก็บางคนต้องใช้ไม้เท้าสุดท้ายต้องไปหาหมอไปพบหมอถามว่าปัญหาทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากอะไรและสุดท้ายท้ายสุดทำไมต้องผ่าตัดเปลี่ยนเข่าคะอาจารย์หมอขอความรู้หน่อยค่ะ
ครับก็ลักษณะนะครับอย่างแรกนะครับเวลา คนผู้สูงอายุนะครับที่เดินแล้วดูผิดปกติ อาจจะได้หลายสาเหตุครับแต่ว่าหลักๆเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเกิดจากข้อเข่าเสื่อมก็ได้หรือบางกรณีนะครับอาจจะ มีการบาดเจ็บที่สะโพกหรือว่ามีการอ่อนแรงของขาทำให้เวลาเดินเนี่ยมัน เขาอาจจะต้องใช้การยกสะโพกในการเดินมันเลยทำให้การเดินดูผิดปกตินะครับ แล้วก็
อ๋อมันมีหลายสาเหตุด้วยกัน
ใช่ครับแต่หลักๆเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกิดจากข้อเข่าเสื่อม ที่เจอได้บ่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างที่สองนะครับเวลาที่เขารู้สึกดูขาโก่งๆแล้วเวลาเดินก็อันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากข้อเข่าเสื่อมที่มันทำเป็นเยอะแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
เป็นเยอะแล้วเลยทำให้ขาเนี่ยกระดูกมันสึก
อืม
ไปจน
ค่ะ
ลักษณะกระดูกเนี่ยข้อมันโก่งลง
ค่ะค่ะ
ใช่ครับเลยทำให้ลักษณะขาเนี่ยดูอ้าออกบางกรณีก็อาจจะดูขาเหมือนงอ บิดขาเข้าตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้น อาจารย์ขออนุญาตถามอาจารย์หมอตรงนี้นะคะว่าสาเหตุของการเกิดข้อเข่าเสื่อมมันเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ครับอันนี้มีได้หลายสาเหตุเลยครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยจะเจอจากผู้สูงอายุนะครับที่มีการเสื่อมตามวัยนะครับ หรือบางกรณีเนี่ยอาจจะเป็นจากพวกนักกีฬาที่ใช้เข่าเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มพวกนักจ็อกกิ้งที่ไปวิ่งมาราธอนที่มันต้องกระโดด หรือว่าเหยียบตรงพื้นขรุขระบ่อยๆพวกเนี้ยครับมีความเสี่ยงเนาะ แล้วก็อาจบางกรณีอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุที่มีกระดูกหักมาก่อนทำให้ข้อมันไม่เรียบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือบางกรณีอาจจะเป็นจากโรคแพ้ภูมิตัวเองเช่นพวกโรครูมาตอยด์อะไรพวกเนี้ยครับ ที่จะทำให้ผิวข้อ
อ๋อมันมีหลายสาเหตุ
ใช่ครับหรืออาจจะเกิดจากการติดเชื้อก็ได้ใช่ครับ
ค่ะค่ะ ที่พบบ่อยที่สุดคือเรื่องราวของน้ำหนักหรือเปล่าคะอาจารย์หมอ
คนน้ำหนักตัวเยอะมีความเสี่ยงครับ ความเสี่ยงสูงขึ้นใช่ครับ
ใช่ไหมคะ เพราะว่าอย่างดิฉันเนี่ยอย่างอาจารย์เนี่ยนะคะ คุณหมอทางกระดูกเนี่ยท่านบอกเลยนะท่านบอกหนู น้ำหนักเยอะกว่านี้ไม่ได้นะเพราะหนูตัวเล็กแล้วขาหนูเล็ก หนูห้ามน้ำหนักเกิน45เด็ดขาดเลยถ้าเกินกว่านี้เนี่ยหนูจะมีปัญหาเรื่องเข่ามากๆเลย เพราะว่าดิฉันเป็นคนเคยอ้วนนะคะตั้งแต่สมัยเด็กๆนะจนกระทั่งถึงวัยรุ่นเนี่ยเป็นคนเคยอ้วนแต่ว่า หลังจากนั้นเมื่อดิฉันปฏิวัติตัวเองเสร็จเรียบร้อยคือดิฉันเป็นคนตัวเล็กอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวเล็กแล้วขาเล็กด้วยอ่ะคือถ้าน้ำหนักเยอะก็เหมือนอย่างที่อาจารย์หมอจากพระมงกุฎท่านพูดเนี่ยท่านบอกว่าเข่ามันจะรับน้ำหนักไม่ได้ ถ้าเข่ารับน้ำหนักไม่ได้มันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ถ้าเกิดน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยผลกระทบหลักเลยก็คือตรงบริเวณข้อเพราะมันเป็นจุดที่รับน้ำหนักเยอะ มันก็จะเสื่อมได้ไวขึ้นครับ
ค่ะ ได้เร็วขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อาการเริ่มต้นของข้อเข่าเสื่อมมันมีอาการยังไงคะอาจารย์หมอ
ก็อาจจะมีอาการปวดหน่วงๆเวลาเปลี่ยนท่าเนาะเวลาลุกขึ้นจากเก้าอี้หรือว่าขึ้นบันไดนะครับ อาจจะมีอาการหน่วงๆหรือบางคนอาจจะแค่ร้อนๆเข่า
ค่ะ
มีอาการฝืดเข่าตอนเช้า เหมือนตื่นนอนตื่นนอนมาแล้วรู้สึกข้อฝืดๆนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
หรือบางกรณีถ้าเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอาจจะปวดบวม มีน้ำในข้อเยอะ นะครับเข่ามันจะบวมนะครับ แล้วก็อาจจะ
อ๋อเข่าบวมเลยเหรอคะ
ใช่บางคนอาจจะเริ่มเข่าโก่งผิดรูปอันนี้ครับคือถ้าเป็นหนักขึ้นนะครับ
โอ้โห ค่ะ อันนี้คือในกรณีที่น้ำหนักตัวเยอะ ส่วนในกรณีที่อาจารย์หมอพูดเมื่อกี้มีการติดเชื้อหรือว่า มีการอะไรอย่างเงี้ยอาการมันจะคล้ายๆกันไหมคะหรือไม่คล้าย
คือถ้าลักษณะมันเริ่มเสื่อมแล้วครับอาการจะคล้ายกัน แต่แค่ไอ้พวกนั้นมันคือสาเหตุแรกเริ่มที่ทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อมเฉยๆ
อืม ค่ะ อย่างเช่นเรื่องติดเชื้ออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอโทษนะคะมันเป็นไปได้ไหมที่แบบเอาละดิฉันเนี่ยซุ่มซ่ามดิฉันเป็นคนซุ่มซ่ามยอมรับเลยเอาเข่ากระแทกปัง อย่างเงี้ยมันมีโอกาสไหมที่จะทำให้เข่าเนี่ย เสื่อมหรือว่าเข่าแบบเข่าแตกหรือมีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์หมอ
ถ้าเสื่อมเลยเนี่ยเป็นไปได้ยากครับแต่ว่าถ้า เข่าร้าวกระดูกร้าวกระดูกหักจากการกระแทกเนี่ย มีเป็นไปได้ครับในกรณีถ้ากระดูก ไม่ค่อยแข็งแรงกระดูกพรุนแล้วอาจจะมีโอกาสได้
โอ้โห เรื่องยาวเลยนะเนี่ย อันนี้เรื่องยาวเลยทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราเนี่ยเริ่มต้นอาการเข่าเสื่อมแล้วเพื่อที่จะได้ชะลอมันไม่ให้เสื่อมมากไปกว่านี้มันมีวิธีการชะลอหรือการป้องกันอะไรไหมคะอาจารย์หมอ
ก็วิธีการป้องกันนะครับอย่างแรกก็คือ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะก็คือหลีกเลี่ยงการนั่งยองๆนั่งคุกเข่านั่งขัดสมาธิเนาะ แล้วก็
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้เลี่ยงบันไดก็ได้ครับถ้ากรณีมันเราเริ่มเป็นแล้วเนาะ
ค่ะค่ะ
มันก็แล้วก็บริหารกล้ามเนื้อต้นขาให้มันแข็งแรงนะครับมันก็จะช่วยพยุงข้อ ให้แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือลองลดน้ำหนักดูมันก็จะช่วยลดอาการปวดได้เยอะครับ
ขอโทษนะคะการบริหารนี่ใช้วิธียังไงท่าไหนคะการบริหาร
ก็ถ้าง่ายๆเลยครับเหมือนสมมุติเรานั่งเก้าอี้นะครับก็เหยียดขาให้สุดทีละข้างนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ย
ค่ะ
กขึ้นมาอีกนิดหนึ่งให้มันถ้าทำถูกเนี่ยมันจะเมื่อยต้นขาครับ
ค่ะ
แล้วก็ค้างไว้ประมาณ10ถึง30วินาทีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นครั้งหนึ่งแล้วก็ทำอีกสักประมาณ10ครั้งเนาะเช้าเย็น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ทำ
ยกทีละข้างเหรอคะ
ใช่ครับ
ยกขาขึ้นมานั่งบนเก้าอี้แล้วยกขาขึ้นมาทีละข้างเหยียดออกไปให้ตรงให้ตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
ต้องกระดกปลายเท้าต้องกระดกปลายเท้าขึ้นลงอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อแค่กระดกปลายเท้าธรรมดาแล้วก็ฟิกซ์ไว้ครับไม่ต้องขยับใช่
ทำแบบนี้10 ครั้ง คือพอทำครั้งหนึ่งแล้วก็วางขาลงแล้วก็ยกขึ้นมาใหม่แบบนั้นเหรอคะ
ใช่ท่านี้คือจะได้กล้ามเนื้อโดยที่ข้อมันไม่ขยับมากข้อก็จะไม่ค่อยหดตัว
อ๋อ
ใช่
ข้อจะได้ไม่ขยับมาก
ใช่ครับแต่ได้มวลกล้ามเนื้ออยู่
ได้มวลกล้ามเนื้อที่ต้นขา
ใช่
ต้นขาจะได้แข็งแรงสลับกันทีละข้าง
ครับ
ทำให้ครบ10 ครั้งเดี๋ยวจบรายการแล้วเดี๋ยวดิฉันลองดู
ใช่ครับ <chuckles>
<laughs> เอาลองก่อนไงเราจะได้บอกคนฟังจะได้บอกคนดูได้บอกนี่ดิฉันทำแล้วนะ
ดีครับ
เขาจะได้รู้ไงดิฉันทำก่อนเลยนะคะ เมื่อตัวเองมีอาการเข่าเสื่อมแล้ว ด้วยความเคารพนะดิฉันเห็นหลายคนทีเดียวที่เคยไปเต้นแอโรบิกกับดิฉันเนี่ยนะคะหรือไปออกกำลังกายด้วยกันเนี่ย ท่านจะทานยาแก้ปวด ปวดเข่าอะไรอย่างเงี้ยปวดเข่าปวดข้อหรือไม่ก็ไปซื้อ พวก อาหารเสริมพวกคอลลาเจนมาชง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 แล้วก็ดื่ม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 กันก็ไปถามว่ามันช่วยได้มากน้อยขนาดไหนคะ
คือยาแก้ปวดนะครับคิดเสียเหมือนมันเป็นการระงับการปวดแต่ว่าไม่ใช่การรักษาระยะยาวเนาะ
ค่ะ
แล้วโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันเป็นโรคเรื้อรังซึ่งมันจะไม่ค่อยหายไปนะครับมันจะมีแต่
ค่ะ
อาการกำเริบขึ้นๆลงๆแล้วก็จะเป็นหนักขึ้นตามเวลาเนาะ
ค่ะ
ก็คือถ้าให้ผมแนะนำก็คือพยายามเลี่ยงยาแก้ปวดยกเว้นกรณีถ้าปวดมากมีการบวมปวดไม่ไหวแล้วอย่างนั้นก็ค่อยกินยาแก้ปวดครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนพวกคอลลาเจนเนาะปัจจุบันยังไม่ได้มีงานวิจัยรับรอง
ค่ะ
ชัดเจนว่าช่วยนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ใน
ค่ะ
guideline การรักษาข้อเข่าเสื่อมปัจจุบันนะครับ
อืม
ถ้าผมแนะนำอาจจะเป็นพวกกลุ่มกลูโคซามีนมากกว่า อันเนี้ยมีงานวิจัยรองรับใช่ครับ
กลุ่ มอะไรนะคะขอโทษขออีกที
กลูโคซามีนครับ
กลูโคซามีนมันคืออะไรคะอาจารย์หมอ
เป็นยาชนิดหนึ่งที่บำรุงข้อแล้วก็ลดการอักเสบ
ผงใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมที่มันเป็นผงเอาไปชงละลายกับน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อดิฉันเห็นเพื่อนดิฉันเขาชงทานอยู่อ่ะ
ใช่ตัวนั้นช่วยได้ครับแต่อาจจะต้องกินเป็นระยะเวลาอย่างน้อย3 เดือนถึงจะเห็นผลนะครับ
ดิฉันเห็นเขาชงทานวันละกี่ซองคะอันนั้นอะ
เอาวันละซอง
วันละซองเดียวนะคะ คือดิฉันถามเขาอะว่ามันคืออะไรเขาก็ บอกชื่อมา ว่ามันช่วยหมอกระดูกให้มามันช่วยบำรุงเข่าช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะดิฉันก็ลองชิมดูมันก็ เค็มๆหวานๆเปรี้ยวๆนิดหน่อยแต่รสชาติดีนะเขาบอกลองไปกินไหมบอกไม่ต้องอ่ะขอบใจมาก เขาบอกซองนึงตั้งแพงด้วยใช่ไหมคะ อาจารย์หมอคะ
ครับผม
อาจารย์หมอได้ยินดิฉันไหมคะ
ได้ยินครับ
เห็นนิ่งไป
<chuckles> ครับผม
ราคามันค่อนข้างสูงพอสมควรใช่ไหมคะ
มันปัจจุบันมีหลายหลายยี่ห้อครับแล้วก็
อ๋อหลายยี่ห้อเลือกเอาเอง
ใช่ใช่แล้วก็มีลักษณะแบบชงน้ำกับแบบแคปซูลครับ
แบบไหนดีกว่ากันคะ
ราคา ก็อันนี้จะแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันครับแต่ว่าผลการรับประทานเนี่ยเหมือนกันครับ
โอเคเอาล่ะทีนี้มาถึงวิธีสุดท้ายนั่นคือการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า ดิฉันเห็นเพื่อนคนเนี้ยนะคะที่ชงเนี่ย ที่ชงดื่มนี่แหละสุดท้ายเขาไปผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า ดิฉันก็ถามเขาว่าเป็นเพราะอะไรล่ะเขาบอกว่าหมอบอกว่าไม่ดีขึ้นเดี๋ยวถ้าปล่อยทิ้งไว้มันจะยิ่งเป็นมากขึ้นคือน้ำหนักเขาค่อนข้างเยอะน้ำหนักเขา80กว่าโลอะนะคะ ผลมาจาก เขาทานยาแก้ภูมิแพ้แล้วก็ตอนนั้นเขาไปทานยาลดความอ้วนด้วยเลยไปกันใหญ่เลยจากน้ำหนัก50ขึ้นมา80กว่าโลอ่ะมันก็เลยทำให้เขาเดินไม่ถนัดสุดท้ายก็ต้องไปผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าการเปลี่ยนข้อเข่าในผู้สูงอายุเนี่ย คุณหมอจะทำเป็นกรณีสุดท้ายหรือเปล่าหรือยังไงคะ
ขึ้นอยู่กับความรุนแรงครับคือถ้าบางรายเนี่ยเหมือนมีปัญหาการเดินจากข้อเข่าโก่ง อันเนี้ยก็ได้ข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดครับ แล้วก็บางกรณีที่เหมือนลองทุกทางแล้วแล้วไม่ไหว
ค่ะ
ไม่สามารถเดินได้สะดวกขึ้นบันไดก็ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็อาจจะต้องผ่าตัดครับ
ค่ะ ค่ะ เวลาเปลี่ยนข้อเข่าเขาเปลี่ยนทีละข้างหรือเปลี่ยนสองข้างคะ
มันจะมีทั้งสองแบบครับแต่ว่าก็ถ้าแนะนำก็อาจจะทีละข้างก่อนเพราะว่าบางกรณี บางรายเนี่ยอาจจะต้องการกายภาพหลังทำสักนิดหนึ่งถึงจะเดินคล่อง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าปวดมากๆใช่ครับ
การกายภาพใช้เวลา ค่ะ
ถ้าบางทีบางกรณีปวดมากๆหรือขาโก่งมากๆก็อาจจะทำทีเดียวสองข้างครับ
อายุเท่าไหร่ถึงทำไม่ได้
จริงๆอายุเนี่ย
อย่างเช่น70 ขึ้นไป80ขึ้นไปเนี่ยอย่างนี้ทำได้ไหมคะ
จริงๆอายุอะครับมันไม่ได้มีข้อบ่งชี้มากนักแต่สำคัญคืออาจจะเป็นพวกความเสี่ยงเรื่องโรคประจำตัวมากกว่า
อ๋อ
เช่นว่ามีโรคหัวใจ หรือเปล่าหรือพวก
หัวใจไขมันความดันเบาหวาน
ใช่ครับ ใช่ครับที่เขาจะรองรับการเสียเลือดจากการผ่าตัดไม่ได้อะไรพวกนี้ แต่ว่า
อันนี้ถือเป็นการผ่าตัดใหญ่ไหมคะ
อันนี้ถือเป็นการผ่าตัดใหญ่แต่ว่าก็การปริมาณเลือดที่เสียเนี่ยไม่ค่อยเยอะครับเพราะมันสามารถห้ามเลือดได้ ครับ
ค่ะ ค่ะใช้เวลาผ่าตัดกี่ชั่วโมงคะเนี่ยเปลี่ยนเข่าเนี่ย
ก็ผ่าตัดโดยเฉลี่ยประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงครับ
โอเค ขอความรู้อีกนิดนึง คำว่าเปลี่ยนเข่าเนี่ยเอาเข่าจริงๆออกไปแล้วเอาของเทียมใส่เข้าไปใช่ไหมคะ
เหมือนเราแค่เปลี่ยนผิวข้อเฉยๆครับเราไม่ได้เอาเข่าออก
อะไรนะ
เหมือนเปลี่ยนผิวข้อเฉยๆครับ
ขอโทษนะ อาจารย์ไม่เข้าใจตรงนี้จริงๆขอคำอธิบายนิดนึงได้ไหมคะ
ผิวบริเวณพื้นผิวของข้อเข่าครับเหมือนเราแค่เปลี่ยนตรงช่วงนั้นแต่ว่าตัวกระดูกของเข่า
ค่ะ อ่าฮะ ยังเป็นของเราเหมือนเดิม
ใช่ยังเป็นของเราเหมือนเดิม
อ๋อไม่ใช่แบบเอาเข่าออกไปแล้วเอา ของปลอมใส่เข้าไปไม่ใช่นะคะ
มันก็มีตัวเหล็กด้วยครับแต่ว่าเหล็กเนี่ยมันเป็นแค่ตรงพื้นผิว ตรงข้อเข่าใช่ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ตัวกระดูกเนี่ยเราจะเก็บไว้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้อยู่แล้ว
ค่ะ นี่เป็นความรู้ใหม่สำหรับวันนี้นะเนี่ย ไม่มีความรู้ตรงนี้จริงๆนี่วันนี้คุณหมอต้องขอบคุณอาจารย์หมอมากๆเลยที่ให้ความรู้ตรงนี้ มีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ฟังที่เนี่ยแฟนรายการเราเนี่ยสวเยอะแล้วก็บางคนเริ่มมีปัญหาเรื่องข่าวแล้วนะคะอยากจะบอกอะไรคะ
อ๋อยินดีครับก็ถ้ากรณีที่สงสัยหรือไม่แน่ใจว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมนะครับ ก็สามารถมาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ครับเพราะว่ามันมีการรักษาทางเลือกและการรักษา
ค่ะ
ที่เราสามารถทำได้ ทั้งแบบกับการผ่าตัดและการไม่ได้ผ่าตัดเนาะเพราะฉะนั้นก็การรักษาไปแล้วก็ดีกว่าครับจะช่วยชะลอไม่ให้เข่าเสื่อมเป็นรุนแรงขึ้นครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ หวังว่าจะมีโอกาสได้คุยเรื่องราวดีๆแบบนี้ขอบคุณที่เอาความรู้มาให้กับคนฟังทั่วประเทศเลยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ
ครับ ยินดีครับผมสวัสดีครับ